สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนมาทำขนมปังแต่งหน้านะคะ คือมีทุกอย่างในตู้เย็นสาวภูไทก็จะใส่ไปค่ะ เพราะว่าในตู้เย็นมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ส่วนผสมต่างๆสาวภูไทจะขึ้นไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ในวิดีโอนะคะ มุมซ้ายนะคะ ด้านบนค่ะ ยังไงก็มาทำด้วยกันนะคะ มาถึงตอนนี้สาวภูไทก็ใส่โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ จะเป็นกรีกโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้นะคะ คือมีโยเกิร์ตอะไรก็ใส่ไปค่ะในตู้เย็นเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยเค็มละลายนะคะ จะสังเกตว่าขนมปังที่สาวภูไททำทุกๆขนมปังนะคะ สาวภูไทจะไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเนยที่สาวภูไทใช้นะคะ เป็นเนยเค็มนั่นเอง นวดในถ้วยไม่ถนัดขอมานวดด้านล่างนะคะ และใครที่ไม่ชอบเสียงของสาวภูไทนะคะ สามารถกดปิดเสียงของสาวภูไทได้เนาะ หลังจากนวดแป้งของเราแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยนะคะ อาจจะพักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าเป็นต่างประเทศที่บ้านสาวภูไทกำลังหนาวนะคะ สาวภูไทก็เลยทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่น้องขึ้นฟูแล้วนะคะ สาวภูไทก็จะเอาเขาออกมาแล้วก็ไล่ลมเขาออกนิดนึงค่ะ เราก็นวดไล่ลมออกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดนะคะ สาวภูไทจะทำ2แบบนะคะ การขึ้นรูปขนมปังนะคะ ทุกคนสามารถขึ้นได้ตามความต้องการหรือความสะดวกของทุกคนเลยนะคะ สาวภูไทไม่ถนัดเรื่องการขึ้นรูปนะคะ สาวภูไทจะทำขนมปังทานเองที่บ้านนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามที่เราชอบเลยค่ะ สาวภูไทก็ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นนะคะ แต่งตามสไตล์ของเราเลยค่ะ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปได้นะคะ หรือใคร อยากทำเหมือนสาวภูไท สาวภูไทก็ได้ขึ้นส่วนผสมไว้ให้บนหน้าจอนะคะ ค่ะ หน้าตาของขนมปังแต่งหน้าของเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะ หลังจากนั้นก็เอาไปอบเลยนะคะ เตาอบที่บ้านของสาวภูไทเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ ตอนที่อบทุกคนต้องคอยเช็คคอยดู ขนมปังของเราด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาขนมปังแต่งหน้าของสาวภูไทค่ะ ทุกคนหิวกันหรือยังคะ ถ้าหิวแล้วก็แวะมาทานกับสาวภูไทนะ ตัวขนมปังนะคะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ได้กลิ่นหอมไหมคะ เราก็เอามาใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวสาวภูไทจะ ตัดให้ทุกคนดูนะ นี่ทุกคนเห็นไหมไข่เยิ้มๆเลย ใครที่อยากให้ไข่สุกก็อบให้นานขึ้นนะคะ สาวภูไทก็ จะขอลาทุกคนจากตรงนี้นะคะ นี่คือสาวภูไททำสองแบบค่ะ สาวภูไทขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ